GoPro Hero สิบ Black
สองหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท
สวัสดีค่ะ อยู่ที่ใต้โต๊ะทำงาน เราเพิ่งได้รับกล่องนี้มานะคะ เราสั่งมาจากใน Shopee นะคะ ราคาทั้งหมด สองหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ตามโปรนี้ ในในเซ็ตก็จะมีอันนี้ สอง สาม สี่ แล้วก็ตัวนี้เป็นกันรอย อันดับแรกเรามาแกะ กล้องก่อน นี่นะคะ นี่นะคะก็แกะมาแล้ว จะมี Dual Battery Charger แล้วก็มีแบตเตอรี่นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นไม้ three way อันนี้ ตัว GoPro ของเราพระเอก แล้วตัวนี้เราก็จะได้แถมมาเป็น ตัว Memory Extreme Pro หกสิบสี่ กิก แล้วก็เป็น ฟิล์มกันรอยนะคะ เดี๋ยวเราจะแกะกล่องให้ดู แล้วก็มาถึงตัวนี้ ตัวสำคัญ GoPro สิบค่ะ แกะตูด แกะตูด ได้แล้วค่ะ GoPro สิบ มันจะได้เป็นกล่องกระดาษมานะ แพ็กเกจ แล้วเราจะได้เป็นตัวกล่องแบบนี้มา มันเราก็ได้ใช้งานจริงๆนั่นแหละ ในเซ็ตใช่ปะ ก็จะมีคู่มือมาให้ เอาจริงๆนะ การใช้เนี่ย หนูก็ไม่รู้หรอกว่า มันใช้ยังไงมันดีตรงไหน จริงอ่ะกะจะเอาแบบ ฮีโร่แปด แต่เจ้านายบอกว่าเอาสิบไปเลยจ้ะ เพราะว่าไหนๆก็จะได้ใช้เป็นเครื่องมือทำมาหากิน เพราะฉะนั้นก็เจ้านายก็สนับสนุนนะเนาะ อันนี้เราซื้อพร้อมโปรกับตัว charger ใช่ไหมคะ แล้วก็มีแบตให้ เราก็จะได้เป็นสองก้อนพอดีนี่เลยนะคะ จะมีสายมาให้ อันนี้น่าจะเป็นสายที่ เสียบกับตัวกล้องแล้วก็ดึงรูปลงมือถือได้เลย นี่ตัวแบตเตอรี่ใช่ไหม ตัวแบตตัวชาร์จตัวนี้ซื้อเพิ่มนะคะ อันนี้ อันนี้คืออะไรไม่รู้ต้องขอไปศึกษา ข้อมูลการใช้วิธีการใช้ก่อนนะคะ อันนี้เราไม่รู้เลย พวก accessory อะไรต่างๆในนี้ เป็นตัว นี่ค่ะ พระเอกของเรา ก็แกะกันเลย แล้วกัน ตัวนี้นะคะได้มาแล้ว GoPro Hero สิบ Black นี่นะคะ อ้าวเราเปิดไม่ได้เพราะเราไม่ได้ใส่แบต ก็ ให้ดูเท่านี้แหละว่ามันมีอะไร เอาจริงๆอ่ะ เราได้มาจากอะไรรู้ไหม คือเราอ่ะ บอกเจ้านายตรงๆเลยว่า เราค้นพบตัวเองแล้วหลังจากที่เราทำคลิปไปทั้งหมด สาม คลิป เกาะเสม็ด สี่วัน สาม คืน ปุ๊บปั๊บทัวร์กาญจนบุรีแล้วก็สปานะคะ ผลตอบรับที่ดี เราค้นพบตัวเองแล้วแหละ หรือว่าตัวเราจะเหมาะกับการทำคลิปอย่างนี้ เป็นผู้หญิงตัวคนเดียวที่ใช้ชีวิตงงๆอ่ะเที่ยว ก็ไปลองไปเสนอดูสุดท้ายเจ้านายก็สนองจ้า ได้มาเป็นเซตนี้เลย เราคิดว่า เราก็น่าจะออกทริปได้ ไปดำน้ำกัน คิดอยู่ว่าทริปถัดไปจะเป็นแสมสารหรือเกาะขามนะคะ ต้องดูอีกที วันนี้ไปแล้วบาย มาอวดของเฉยๆ